สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้พามาดูรถสามล้อไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ซึ่ง บริษัทเพิ่ง ส่งมาลง มีสามสี สี่สี สีแดง สีฟ้า น้ำเงิน สีส้ม ดูผิวเผินภายนอกก็เหมือนสามล้อทั่วไปนะครับ รุ่นแรกๆที่ผมเคยลงให้ดูนะครับ แต่มันมีอะไรพิเศษขึ้นมา มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ที่เห็นเห็นแปลกๆมาก็ ไฟ นะครับ ไฟกลมแล้วก็แฮนด์มันจะสั้นหน่อย รุ่นเก่าๆแฮนด์มันจะยาวมันจะสูงกว่านี้นะครับ แล้วรุ่นนี้จะไปใช้ที่ชาร์จแบตเตอรี่รวมกับรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันมาไม่เท่ากันนะครับ ดูกล่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ดูที่วางแบตเตอรี่ มันก็เท่ารุ่นเดิมนะครับ รุ่นแล้วๆมานะครับ มันไม่เห็นมีอะไรแปลกแตกต่างตรงไหนเลย แต่มันมีนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้มันใส่แค่สามลูกนะครับ รุ่น รุ่นเก่ารุ่นแรกๆมันใส่สี่ลูกนะครับ โวลต์ วัตต์มันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราที่ชาร์จรุ่นแรกๆมาชาร์จรุ่นนี้มันจะมีการไหม้นะครับ รุ่นนี้มันจะแตกต่างกับรุ่นที่ผ่านๆมาที่สามโลมันผ่านมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ สามสิบหกโวลต์ยี่สิบแอมป์ สามสิบหกโวลต์ก็เท่ากับ ใส่แบตเตอรี่แค่สามลูกนะครับ รุ่นรุ่นแรกๆมันใส่สี่ลูก สิบสอง สาม สามสิบหกนะครับ ก็ เท่ากับเราจะต้องใส่แบตเตอรี่ ในกล่องเนี่ยแค่สามลูกนะครับ เพราะที่ชาร์จมัน ที่ชาร์จมันสามสิบหก แล้วแบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็แพ็คมา กล่องละสามลูก แบบนี้นะครับ เขาให้มา แพ็คละสามลูกก็เท่ากับเขาให้ใส่แค่สามลูกเอง เดี๋ยวลองใส่แล้วลอง ลองเช็คดูนะครับ จะสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกยังไงก็ต่อเหมือนเดิมนะครับเขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ ลบเข้าบวกลบเข้าบวกนะครับสุดท้ายมันก็จะเหลือลบกับบวกนะครับเขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ ถ้าต่อขนานไม่ได้นะครับถ้าต่อขนานรถมันจะไม่มีแรงนะครับ ต้องต่อแบบนี้นะครับแล้วแรงมันจะเป็นสามสิบหกนะครับ ถ้าต่อขนานมันก็จะเป็นสิบสองนะครับมันเป็นแค่สิบสองโวลต์ แล้วทีนี้มันก็จะเหลือช่องว่างอยู่ลูกหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเหลือช่องว่างอยู่แล้วก็เอาโฟมนะครับหรือเอากระดาษก็ได้นะครับใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้มันคลอนโยกไปโยกมากันสายหลุดสายขาดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ล็อกแล้วเดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวลองเช็คเลยว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วเวลาเราเสียบสายปลั๊กตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะมีเสียงพอไฟมันเข้าจะมีเสียงนะครับ ได้ยินเสียงนี้แสดงว่ามันเสียบเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับทีนี้เราก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยก็พอเปิดสวิตช์ปั๊บเราก็ลองเช็คไฟเลยนะครับอันนี้คือเช็คไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับเราก็จะมีไฟหน้านะครับไฟหน้ากับสวิตช์อยู่ด้านซ้ายนั่นแหละครับอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยไฟสีฟ้าเนี่ยมันจะติดขึ้นเห็นไหมครับบนหน้าปัดนะครับ แล้วบริเวณนี้ก็คือ ไอ้ ปุ่มถอยนะครับปุ่มเดินหน้ากับปุ่มถอยไอ้ตัวล่างนี่เร่งความเร็วระดับหนึ่ง สอง สามนะครับ ถ้าเราไม่เร่งความเร็วมันก็จะจะวิ่ง ไปแค่นั้นเองมันจะบิดความเร่งความเร็วมันจะไม่เพิ่มนะครับ มันมีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเหมือนเกียร์นะครับก็เหมือนรุ่นเก่าๆนะครับแต่มันแปลกตรงแบตเตอรี่มันแค่สามก้อนนะครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าก็ทักถามเข้ามาได้นะครับมีปัญหาจุดนั้นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับถ้าสิ่งไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะค้นหามาตอบให้เหมือนกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ